อ่ะ กินน้ำสูงเถอะลูก ดูนะคะถ้ายืนกินน้ำนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family จ้า
ล้างอ่างเลย
อ่ะ เอา จะอาบไหมนั่นจะเล่นไหมน้ำ จะเล่นไหมคะ ค่อยๆลงอู้ทำท่าเหมือน <laughs> เอ้ยมีสวัสดนิดๆสวัสดนิดๆ
ไปไว้นู้น
นอนลงนอนลงนอนลง เร็วเร็ว
จริงเนี่ยเดือน
โอ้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  เล่นไม่ธรรมดา เล่นไม่ธรรมดานะคะ โอ้โหโอ้โหถูกใจใหญ่เลยถูกใจใหญ่เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนะคะ วันนี้เราจะพาพี่บ่อทองมาด้วยนะคะมาร่วมด้วยนะคะ เล่นไปลูกเล่นไปค่ะ พี่บ่อทองคนสวยมาแล้ว มาแล้ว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  <laughs> มีเพื่อนเล่นมีเพื่อนเล่นได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าพี่บ่อทองจะขึ้นได้ไหม ปอบตะกวางไง ป้ามาเล่นกับน้องมาดูน้องดูน้องดูน้องอ่ะ อ่ะ น้องน้องหลบหลบพี่หน่อยน้อง
กันมาก่อนด้วย
น้องหลบก่อนลูก มาให้พี่เขาเล่นด้วยให้พี่เขาเล่นด้วย เอาพี่บ่อทองเข้ามาสิคะ อยากเล่นกับน้องไม่ใช่เหรอมาเล่นกับน้องมา
โอ้ย
อ่ะ เอา พี่บ่อทองบอกว่าจะกินก่อนนะคะนางบอกว่าจะกินก่อนนะคะ มา อ้อยอยู่ข้างหน้านะคะกองอ้อยทางนู้นก็สนุกใหญ่เลยนะคะ อ่ะพี่สาวไปไหมขึ้นไหมให้มาขึ้นให้มาเล่นกับน้องนี่ดูน้องชอบใจอยู่คนเดียวนะคะดูนางจะชอบใจอยู่คนเดียวนะคะ พี่บ่อทองยังไม่เคยลงนะคะอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ อ่ะ หวง <laughs> มีการหวงนะคะไม่ยอมให้พี่ไปเล่นดูนางมา ยืน คุมบันไดไว้เลยนะคะไม่ให้พี่ลงด้วยนะคะดู โอ้ให้พี่เขาเล่นด้วยลูก ให้พี่เขาเล่นด้วยค่ะให้พี่เขาเล่นด้วย ดูนาง ไม่ให้พี่เขาลงนะคะตรงบันไดนะคะนางคุมไว้เลยนะคะโอ้ให้พี่เขาเล่นด้วยลูก สนุกนะคะเล่นมีเพื่อนดูนะคะดูทำนะคะหวงนะคะนางหวงโอ้
เบอร์บ่
ให้พี่เขาเล่นด้วยลูก ให้พี่เขาเล่นด้วยค่ะเล่นมีเพื่อนจะได้สนุก อ่ะ พี่บ่อทองตอนนี้ไม่สนใจ อ่างนะคะนางสนใจกองอ้อยอยู่ทางนี้นะคะ สนใจกองอ้อยอยู่ด้านนี้นะคะ อ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละขึ้นขึ้นลงลง
ผมบินออกมากับบินลงใจ
แบบ
มาเดี๋ยวมา
ไอ้ซอกเมื่อกี้ไอ้ซอกเมื่อกี้บือกล้วยกูยิงกันจึง <laughs> ตอนนี้น้องบ่อพลอยเกิดการหวงอ่างนะคะ <laughs> ดูนางไม่ยอมให้พี่ลงนะคะดูนะคะโอ้ให้พี่เขาลงหน่อยลูก ให้พี่เขาลงเล่นด้วยอ่ะดูนะคะไม่ยอมให้พี่ไปนะคะโอ้ให้พี่เขาลงหน่อยลูกดูนางบังไว้เลยนะคะดูนะคะโอ้โหดูทับพี่เขาอีก โอ้ให้พี่เขาไปยกขาไม่ไหวแล้วพี่ ให้พี่เขาลงด้วยค่ะโอ้โหโอ้โหนี่โอ้โหโอ้โห <laughs> อ่ะ เล่นเลยค่ะคนสวยเล่นเลยค่ะ ดูนางดูน้องเล็กนะคะ น้องเล็กไม่ยอมนะคะน้องเล็กโอ้ยมาเบียดเสียดพี่เขาทำไมอ่างออกจากกว้างลูก อ่างออกดูนางนะคะดันพี่ไว้นะคะไม่ให้พี่ลงนะคะ โอ้ให้พี่เขาเล่นหน่อยลูกจะห่วงไว้ทำไมคนเดียวนี่ดูนะคะ โอ้ เนี่ยให้เล่นทั้งพี่ทั้งน้องนี่ เล่นมีเพื่อนสนุกนะคะเล่นมีเพื่อน <laughs> โอ้โห นี่ เอา โอ้โหนะคะชอบใจใหญ่เลยนะคะตอนนี้มีเพื่อนนะคะ ปกติเล่นคนเดียวนะคะปกตินางจะเล่นคนเดียวดูนะคะไปเบียดเสียดพี่เขาทำไมล่ะนั่นฮะ โอ้ยน้องพลอย โอ้โห โอ้โห พี่บ่อทองยังหวงกินอ้อยอยู่นะคะ <laughs> โอ้โห สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย <laughs> ให้พี่เขาเล่นด้วยลูกดูนะคะ เออนั่นฮะพี่บ่อทอง โอ้ยดูนะคะ หวงอ่างนะคะ <laughs> พี่ไม่เล่นแล้วเห็นไหมพี่บ่อทองออกมาแล้วน้องเล็กเล่นไม่ให้พี่เขาเล่นด้วย พี่เขาออกมาเลยเห็นไหมทีนี้ตัวเองก็เล่นคนเดียวดูนะคะดูทำนะคะพี่บ่อทองไปแล้วนะคะไม่ออกบันไดด้วยนะคะเพราะว่าขายาวนะคะข้ามกำแพงออกเลยนะคะข้ามกำแพงออกเลยนะคะ ทีนี้เล่นคนเดียวเลยไม่ให้พี่เขาเล่นด้วยหวงอ่างนะคะอาการหวงอ่างเกิดขึ้นทันทีนะคะมีพี่มาด้วยโอ้โห นางไม่ยอมให้พี่ขึ้นบันไดเลยนะคะดูนะคะ โอ้ ดูยืนนะคะ แม่ละเสียวแทนเด้โอ้ยหัวใจจะวายค่ะลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูทำนะคะ โอ้ยไม่มีใครเกินจริงๆนะคะไม่มีใครเกิน อ่ะฮะโอ้ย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 นั่นว่าแล้วยังไม่ขาดคำ ยังไม่ขาดคำเล่นดีๆลูกเล่นดีๆค่ะ เล่นดีๆค่ะลูก <laughs> มีอาการนะคะหวงอ่างเกิดขึ้นนะคะ <laughs> โอ้ย นี่พ่อพูดมากนี่ <laughs> พี่บ่อทองไปแล้วนะคะเข้าหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่บ่อทองของเรา เล่นนิดเดียว น้องไม่ให้เล่นนะคะเบียดเสียดพี่เขานะคะพี่เขาหงุดหงิดนะคะ นางออกมาเฉยเลยนะคะข้ามกำแพงออกมาเลย ข้ามกำแพงออกมาเฉยเลยนะคะ พี่สาวสุดสวยนะคะ โอ้ยดูแม่นมทางนี้นะคะอยากเล่นด้วยนะคะพี่ออมทองเล่นไม่ได้นะคะเพราะว่าพี่ออมทองตัวใหญ่นะคะลงอ่างไม่ได้นะคะเดี๋ยวละอ่างของน้องพังนะคะ เดี๋ยวอ่างของน้องพัง โอ้โห นี่โอ้โห มีความสุขทุกครั้งนะคะที่ได้ลงอ่างนะคะมีความสุขทุกครั้งที่ได้ลงอ่างนะคะ เล่นด้วยกินไปด้วยดูนะคะปากก็จะเคี้ยวหมุบหมับหมุบหมับนะคะ
ก็ให้แกละเมอห่วงห่วง
<laughs> อาการห่วงอ่างก็เกิดขึ้น <laughs> ตลกนะคะ <laughs> น้องห่วงอ่างไม่ยอมให้พี่สาวเล่นด้วยโอ้ยน้องพลอยเนาะ ห้ามเข้าป่าหญ้านะไม่ให้เข้านะวันนี้ห้ามวิ่งนะ ดูนะคะเข้าเข้าออกออกนะคะเข้าเข้าออกออก ดูกินไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะใครจะมีความสุขเท่าบ่อพลอย <laughs> ตลกนางหวงอ่างนะคะไม่ยอมให้พี่สาวลงไปเล่นนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ทำเป็นเนียนทำเป็นเนียน <laughs>
นะครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ
บังเลย
ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ เด็กๆของเราอยู่ครบนะคะ
อ๋อ
ที่บ้านเปี่ยมสุขของเรานะคะ
รอ
คุณแม่ก็อยู่นะคะคุณยายนะคะ
ไอ้รับไปประกอบ
วันนี้เราแต่ งนะคะ แต่งสวยนะคะ แต่งหางนะคะให้คุณยายบรรณาของเราเนาะ ไอแช่อาย เอาดูทำนะคะดูนะคะแม่ขา ดูนะคะ <laughs> อะ พอยัง จุใจหรือยัง ถ้าจุใจแล้วก็ออกมานะจุใจแล้วก็ออกนะคะ <laughs> ตกใจพี่ป่ามากลากกลัวกลัวตอนนี้นะคะ โอ้ย โอ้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 นั่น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 ดูทำ ดูทำดูทำ ดูทำนะคะ
คนในห้องนี่มัน
<laughs> ไอโดไอโดนึงฮันโด โดบัคล <laughs> <laughs> นางกลัวหัวแดงนะคะ ดูนะคะ <laughs> ไม่กล้าออกจากอ่างแล้วตอนนี้นะคะ ไม่กล้าออกจากอ่าง โอ้ไปอีกรอบนี่ นี่ มาชีมาชีกลัวที่ไหน มาชีมาชีน้องพลอยตั้งแล้ว นี่นี่สู้เหมือนกันนะคะ สู้เหมือนกันมาชี <laughs> มาชีอ่ะพร้อมรับเตรียมตั้งรับเหมือนกันนะคะ ดูนะคะ <laughs> มาชี มาชี <laughs> ปะมา ไม่ไปหรอกไหมดูสิดูนางทำนะคะ <laughs> อ่ะ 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 สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะ ของน้องพลอยไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ <laughs>